เคล็ดลับหน้าใสนะคะ รักแล้วรักเลยใช้แล้วหลงรักนะคะ ชุดคลีนซิ่งนะคะ ชุดว่านทิพย์นะคะ ว่านทิพย์พฤกษาทิพย์นะคะ ชุดคู่จิ้น ชุดนางฟ้าของเรานะคะสำหรับสาวๆ ที่อยากหน้าใส อยากหน้าเด็กนะคะ รูขุมขนกระชับเนาะ หน้าเด้งฉ่ำวาวนะคะ อย่าลืมนำสองตัวนี้ไปใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็นคลีนซิ่งออยล์นะคะ ใครที่แบบว่าใช้แต่งหน้าแบบแต่งหน้าจัดแต่งหน้าเยอะใช้เครื่องสำอางที่มันกันน้ำเนาะ อันนี้ช่วยคุณได้นะคะ อ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวค่ะ เมื่อเขาโดนน้ำเขาจะกลายเป็นน้ำนม ซึ่งอ่อนโยนกับผิวของคุณมากนะคะ ดูแลนะคะ สะอาดล้ำลึกมากๆ หลังจากที่เราล้างหน้าสะอาดหมดจดแล้วอย่าลืมนะคะ ตัวนี้เป็นพฤกษาทิพย์นะคะ น้ำตบของเรานะคะ ตบยิ่งตบยิ่งสวย ยิ่งตบยิ่งปังนะจ๊ะทุกคน หน้าใสหน้าเด็กหน้าเด้งฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีกันเลยจ้า อย่าลืมเซตนี้นะจ๊ะ